กรุงเทพมหานครและตำรวจก็เริ่มกวดขันจับกุมผู้ค้าที่ตั้งแผงขายของบนทางเท้ารอบสวนจตุจักร เจ้าหน้าที่เทศกิจกรุงเทพมหานครร่วมกับตำรวจนครบาลออกตรวจตราทางเท้าบริเวณถนนกำแพงเพชร 1 ถนนพหลโยธินและสถานีรถไฟฟ้า BTS หมอชิต ภายใต้โครงการคืนทางเท้าให้พี่น้องประชาชน โดยตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจะต้องไม่มีผู้ค้าตั้งวางแผงบนทางเท้าบริเวณโดยรอบสวนจตุจักรซึ่งหากพบว่ามีผู้ฝ่าฝืนจะดำเนินการจับกุมทันที ตามพรบรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อย มีโทษปรับไม่เกิน 2,000 บาท และเมื่อถูกปรับจะต้องหยุดขายทันที ทั้งนี้ที่ผ่านมาพบว่าบริเวณดังกล่าวยังขาดความเป็นระเบียบ ประชาชนได้รับความเดือดร้อน รวมทั้งส่งผลกระทบทำให้การจราจรติดขัด โดยที่บริเวณนี้มีผู้ค้าเข้าร่วมโครงการประมาณ 500 ราย ซึ่งหลังจากการจัดระเบียบแล้วได้เตรียมการเยียวยาผู้ค้า โดยการเตรียมจุดขายไว้รองรับได้แก่ตลาดนัดจตุจักร 2 ตลาดสนามหลวง 2 และสำนักงานตลาดเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของผู้ค้า หลังจากนั้นจะจัดกิจกรรม Big Cleaning Day โดยรอบสวนจตุจักรตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาของทุกวันศุกร์ตามโครงการเดินทางสะดวกสบายไร้ปัญหาจราจร